สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ แนวโน้มราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นนะครับ หลังจากวันนี้ราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง
สวัสดีครับพบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
YLG นะครับ
แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้ในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
แนวโน้มราคาทองคำ
แต่การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของทองคำจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ต้องอาศัยในส่วนของปัจจัยพื้นฐานกลับเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำวันนี้สามารถบวกได้ประมาณ สิบสี่จุดศูนย์เก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์กลับมาปิดเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ปิดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญ การแกว่งตัวถือว่ามากกว่าช่วงก่อนหน้าและช่วงที่ผ่านมา คือการแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ลงไปโล หนึ่งเจ็ดแปดห้า แล้วก็ขึ้นมาไฮ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้นะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นต่อ มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้านะครับ ขึ้นมาไฮที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนนะครับจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มยืดเยื้อนะครับ หลังจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO มีการออกมาบอกหรือมีการออกมาประเมินถึงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีการกลายพันธุ์นะครับ น่าจะมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อ แล้วก็มีการดำเนินสถานการณ์ดังกล่าวต่อไป WHO หรือองค์การอนามัยโลกมีการออกมาชี้แจงครับว่าที่มีการประเมินในลักษณะดังกล่าว เพราะว่าการที่ประเทศที่มีฐานะร่ำรวย แล้วก็มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ มีการประกาศใช้ในส่วนของวัคซีนที่มีการ booster เข็ม สาม แล้วก็เข็ม สี่ ให้กับประชาชนของตนเองนะครับทำให้ประเทศยากจน แล้วก็ประเทศที่ยังไม่ได้วัคซีน เข็มแรก อาจจะเผชิญกับภาวะการรอในส่วนของวัคซีนต่อไป แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้โควิด สิบเก้า ยังอยู่ในโลกต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ซึ่งเกิดในประเทศที่ยากจนแล้วก็ยังไม่ได้รับในส่วนของวัคซีนบูสวัคซีนเข็มแรกเลย ดังนั้นแนวโน้มที่ประเทศร่ำรวยนะครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือว่าตัวอิสราเอลที่มีการประกาศที่จะมีการฉีดวัคซีน booster ให้กับประชาชนในเข็ม สาม และก็เข็ม สี่ เนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ ทำให้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศยากจนและก็ประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อต่อไป แล้วก็น่าจะทำให้การระบาดหรือการกลายพันธุ์ในรูปแบบของการกลายพันธุ์ซับซ้อนหรือมีสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ ความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นกลับเข้ามาสร้างแรงหนุนและก็สร้างแรงซื้อให้กับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทางนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนนะครับ จากแนวโน้มของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าลง โดยดอลลาร์ได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินยูโรที่มีการแข็งค่าขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางยุโรปส่งสัญญาณในลักษณะของการเรียกร้องให้ธนาคารกลางยุโรปคุมนโยบายการเงินในรูปแบบของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ลดในส่วนของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้เราเห็นครับว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินให้มีทิศทางเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับธนาคารกลางสหรัฐพอเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือคุมเข้มนโยบายการเงินธนาคารกลางอังกฤษก็ขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับธนาคารกลางยุโรปก็เริ่มส่งสัญญาณในรูปแบบของการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ลดวงเงิน คิว อี ลงเช่นเดียวกันนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความสมดุลระหว่างนโยบายการเงินของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับจนทำให้ดอลลาร์ที่แข็งค่าเนี่ยเริ่มกลับมาอ่อนค่ายูโรกับปอนด์ที่เคยอ่อนค่าก็เริ่มกลับมาแข็งค่านะครับจนเป็นปัจจัยกลับมาหนุนและก็กลับมา support ในส่วนของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นครับ นอกจากนี้นะครับ Moody Investor and Service นะครับบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือและก็วานิชธนกิจขนาดใหญ่มีการประเมินนะครับว่าแม้ว่าภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและตลาด Emerging Market หรือตลาดเกิดใหม่ต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างรุนแรงนะครับน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็การเติบโตขึ้นได้ดีกว่าในฝั่งยุโรปแล้วก็ในฝั่งสหรัฐนะครับทางนี้เนี่ยในส่วนของ Moody ให้เหตุผลว่าปัญหาเกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานหรือการขาดแคลนในส่วนของทรัพยากรแล้วก็วัตถุดิบต่างๆในภูมิภาคเอเชียน่าจะสามารถบรรเทาเบาบางและก็คลี่คลายได้มากกว่านะครับพอเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศผู้ผลิตนะครับนอกจากนี้อุปสงค์ภายในประเทศที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจหลังจากการเผชิญกับการระบาดของการกลายพันธุ์ของโควิดและการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า มีสัญญาณของการฟื้นตัวได้ดีกว่าในฝั่งสหรัฐนะครับมุมมองดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้มีเม็ดเงินลงทุนไหลกลับเข้ามายังภูมิภาคเอเชียและก็หนุนให้ทิศทางของสกุลเงินในตลาด Emerging Market มีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นแน่นอนครับพอเงินหรือค่าเงินในตลาด Emerging Market แข็งค่าก็ไปกดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับก็เลยทำให้แนวโน้มของราคาทองคำในระยะสั้นมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นตอบรับในส่วนกระแสข่าวดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับทองคำก็อาจจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับเพราะว่าในฝั่งของสหรัฐเองมีการอนุมัติในส่วนของยาต้านในส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทั้งนี้ล่าสุดเอง เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐมีการอนุมัติในส่วนของยา แพ็กโลวิดของบริษัทไฟเซอร์นะครับซึ่งมีประสิทธิภาพในการลดผลกระทบต่อการติดไวรัสโควิด สิบเก้า ยาแพ็กโลวิดเนี่ยเป็นยาเม็ดนะครับสามารถใช้ทานแล้วก็ลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงแล้วก็ลดการเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับทางนี้เนี่ยพอองค์การอาหารและยามีการอนุมัติในส่วนของยาดังกล่าวทางไฟเซอร์ก็มีการออกมาประกาศครับว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตยาดังกล่าวในปีหน้าจากเดิม แปดสิบ ล้านชุดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านชุดนะครับสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า บรรเทาเบาบางลงแล้วก็ไฟเซอร์ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐนะครับเตรียมที่จะส่งมอบในส่วนของยาดังกล่าวให้กับรัฐบาลสหรัฐโดยทันทีนะครับซึ่งยาชุดดังกล่าวเนี่ยมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วนะครับไฟเซอร์มีการบอกว่าหรือมีการออกมาเปิดเผยยืนยันครับว่ายาแพ็กโลวิดของตัวบริษัทไฟเซอร์เนี่ยประกอบไปด้วยสองสูตรนะครับก็คือสูตรใหม่ แล้วก็สูตรดั้งเดิมชื่อว่าริโทนาเวียนะครับซึ่งยาในส่วนของเอ่อของไฟเซอร์เนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพทำให้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการบรรเทาเบาบางลง ซึ่งประเด็นดังกล่าวครับทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็เร่งตัวขึ้นนะครับแล้วก็กลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนในส่วนของผลประกอบการของบริษัทยาในฝั่งสหรัฐแล้วก็หนุนตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้ให้มีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับเราจะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมาวันนี้ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ ก็ขยับและปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้การเปิดเผยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ประจำไตรมาส สาม ที่มีการปรับทบทวนนะครับก็ถือว่ามีสัญญาณออกมาดีกว่าที่มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้สัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้นักลงทุนเกิดความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในระยะสั้นซึ่งจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ยังคงส่งผลกดดันให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับ อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า หากหันมามองในฝั่งไทยนะครับเราพบว่าสถานการณ์เริ่มน่าวิตกกังวลครับเพราะว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง สองพันเก้าร้อยสี่สิบ รายนะครับตัวเลขเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการทยอยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ขณะที่ยอดผู้รักษาหายเราจะเห็นว่าอยู่ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กลับมาปรับตัวเพิ่มมากขึ้นกว่าจำนวนผู้รักษาหายนะครับขณะที่จำนวนยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ยังอยู่เพียงแค่ สามสิบ รายดังนั้นเท่านั้นเองดังนั้นอาจจะต้องมาจับตาจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับว่าจะขยับและปรับตัวขึ้นเหนือระดับ สามพัน รายหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นท่าทีของทางสบคและก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับอาจจะมีมาตรการในส่วนของการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือการคุมเข้ม ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมากดดันการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับทิศทางตลาดหุ้นของไทยวันนี้นะครับเรามองว่าน่าจะยังคงได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นในเอเชียนะครับแต่ยังคงได้รับแรงกดดันจากจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นให้ดูแนวต้าน ในโซน เก้าหกเจ็ด นะครับซึ่งดัชนีทดสอบในวันอังคารแล้วก็วันพุธที่ผ่านมาหรือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับยังไม่สามารถผ่านได้ถ้าดัชนีขยับและปรับตัวขึ้นยังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับดังกล่าวได้นะครับแนะนำให้ เปิดสถานะขายหรือลดสถานะซื้อลงนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามถ้ามีแรงซื้อมากพอจนผ่านระดับดังกล่าวได้ให้ไปดูต้านสำคัญที่ระดับ เก้าเจ็ดสาม นะครับถ้ายังไม่ผ่านการถือสถานะขายยังคงได้เปรียบหรือว่าถ้าเกิดผ่านระดับ เก้าเจ็ดสาม ขึ้นไปจริงๆเนี่ยสถานะขายให้ stop loss แล้วก็ตัดขาดทุนนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าตัวซีรีส์ แซด สองหนึ่ง ขยับและปรับตัวขึ้นในระดับจำกัดนะครับไม่ผ่านต้านแรกที่ระดับ เก้าหกเจ็ด เรามองว่าวันนี้น่าจะเห็นจังหวะการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตัวซีรีส์ Z นะครับซึ่งให้ดูแนวรับย่อระดับ เก้าหกสอง เป็นระดับต่ำสุดของวันนี้ว่าจะหลุดไหมนะครับถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาส ที่ตัวซีรีส์ Z จะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาต่อทดสอบในส่วนของแนวรับสำคัญในโซน เก้าห้าสองถึงเก้าห้าศูนย์ นะครับใครที่มีสถานะขายไว้หรือเปิดสถานะขายที่กรอบแนวต้านด้านบนก็ให้ใช้เป็นลักษณะของการทยอยลดสถานะขายลงเพื่อเป็นการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับของตัวซีรีส์ แซด สองหนึ่ง ทางนี้ในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับเราแนะนำในส่วนของตัว KBank KBank ดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็มีธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับธนาคารต่างๆนะครับทั้งนี้เนี่ยธนาคารมีเครือข่ายและสาขาสูงถึง แปดร้อยแปดสิบหก สาขาแล้วก็มีเครือข่ายให้บริการในต่างประเทศรวม สิบหก แห่งใน แปด ประเทศนะครับ เอ่อ KBank มีการ แตกลายในส่วนของธุรกิจไป จอยเวนเจอร์ แล้วก็ไปร่วมทุนแล้วก็ไปจัดตั้งบริษัทต่างๆร่วมกับกิจการต่างๆนะครับทำให้มีโอกาสที่จะหารายได้และก็สร้างผลตอบแทนจากการดำเนินธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับล่าสุดเนี่ย KBank ได้ไปตั้งบริษัททำธุรกิจติดตามหนี้และก็บริษัท บริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพร่วมกับบลจ. เอ่อ เจ เอ็ม ที Network Service หรือ เจ เอ็ม ที นะครับที่เรารู้จักกันในตลาดหุ้นซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ย <coughs> มีการถือหุ้นร่วมกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งน่าจะทำให้มีการแตกลายในส่วนของการดำเนินธุรกิจใหม่ๆสำหรับตัว KBank ได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้ตัว KBank มีการส่งบริษัท Beacon Venture Capital นะครับ เข้าลงทุนใน CryptoMine Group Holding นะครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพของกลุ่มธุรกิจดิจิทัลในไทยนะครับ หวังจะมุ่งเข้าไปลงทุนหรือแตกรายธุรกิจในส่วนของบริษัทดิจิทัลนะครับ ผ่านที่ปรึกษาผู้จัดการเงินทุน GameFi แล้วก็เทรนในส่วนของการใช้สกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าจะสร้างผลประโยชน์และสร้างผลตอบแทนให้กับตัว KBank ได้นะครับ ทางนี้เนี่ยหากไปมองธุรกิจเดิมอย่างเช่นตัว KBank Private Banking นะครับ ก็มองว่าในส่วนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะมีพอร์ตอยู่ที่ระดับ เก้าแสนล้าน บาทภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเอ่อพอร์ตสินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ เอ เอ็ม ยู น่าจะมีการขยายตัวหรือเติบโตขึ้นได้ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะหนุนรายได้และก็หนุนค่าธรรมเนียมให้มีสัญญาณของการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยปี สองพันยี่สิบ มีทิศทางค่าธรรมเนียมในการลงทุนเติบโตถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงผลประกอบการของตัว KBank ณ ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตที่ยังคงมีทิศทางที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ทางนี้เราให้แนวรับแรกที่ระดับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็รับสัญญาณที่ระดับ สามสิบสอง บาท ถ้าไม่หลุดแนวรับระดับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ เรายังมองว่าทิศทางและโมเมนตัมของ KBank ที่มีการอ่อนตัวลงมา แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณของการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ เริ่มน่าจะมีสัญญาณของการค่อยๆไต่ระดับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้ดูว่าแรงซื้อจะผ่านในส่วนของแนวต้านระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้เนี่ยมองว่าน่าจะเห็นต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจในส่วนของการลงทุนแล้วก็มีการจ่ายปันผลในระดับที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ในส่วนของตัวโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าฝั่งตลาด ที เฟก นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงตั้งแต่สัญญาแรกเลยนะครับ ถ้าเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future ค่าธรรมเนียมการซื้อขายเหลือ สิบห้า บาท Gold Online เหลือ สี่สิบ บาทนะครับ ยู เอส ดี Future ค่าธรรมเนียมการซื้อขายเหลือเพียงแค่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ Block Trade ค่าธรรมเนียมคิดเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้ถ้าต้องการลงทุนในตลาดต่างประเทศอย่างตลาด ซี เอ็ม อี Group นะครับ สามารถทำการเปิดบัญชีกับ YLG Future ได้นะครับ เทรดได้ทั้งทองคำโคเมก น้ำมันไนเมก ตัวตลาดหุ้น Wall Street ทั้ง Dow Jones เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับ รวมทั้งสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin แล้วก็ Ethereum ก็สามารถทำการเทรดได้แล้วนะครับ สนใจลงทุนในตลาดอนุพันธ์ หรือตลาด ที เฟก หรือตลาด ซี เอ็ม อี Group สามารถเปิดบัญชีโทร ศูนย์สอง หกแปดเจ็ด เก้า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  หรือทักไลน์ทัก inbox ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ Marketing ติดต่อกลับไปนะครับ มาดูในส่วนของแนวโน้มแล้วก็ราคาทองคำกันหน่อยดีกว่าครับ ต้องบอกว่าราคาทองคำแม้ว่าจะกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ แต่โดยภาพรวมของราคาเนี่ยเรายังประเมินว่าราคาอาจจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไกลนะครับ เพราะว่าทองคำได้รับแรงหนุนจากปัจจัยบวกจากปัจจัยพื้นฐานในระยะสั้น ขณะที่การอ่อนตัวและการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเป็นลักษณะของการย่อตัวลงมาสะสมกำลังนะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับ หากราคาทองคำปรับตัวหรือขยับขึ้น ให้ไปดูแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จากกราฟเราจะเห็นนะครับ เป็นการตีกรอบหรือตี channel ของทิศทางเอ่อเส้นที่เป็นเฉียงลงของกรอบแนวต้านด้านบนนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ซึ่งตัวราคาทองคำเนี่ยจากเมาส์ชี้เราจะเห็นนะครับว่าเคยมีการขยับและปรับตัวขึ้นมาชนในส่วนของระดับดังกล่าวหลายครั้งนะครับ ไม่สามารถผ่านได้ แล้วก็รูปแบบของราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ย ถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ รูปแบบของราคาก็เหมือนกับจะเป็น head and shoulder นะครับ ตรงนี้เป็นบ่าข้างซ้าย ตรงนี้เป็นศีรษะนะครับ ตรงนี้เป็นบ่าข้างขวา ดังนั้นถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้น ยังไม่ยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นระดับสูงสุดของเดือนมกราคม แล้วก็เป็นไฮของสัปดาห์ที่ผ่านมา เราแนะนำเปิดสถานะขายนะครับ เพื่อเล่นสั้น รอจังหวะที่ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมา กรอบแนวรับด้านล่าง ให้โลเมื่อวานครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เป็นแนวรับย่อย รับสำคัญเรายังมองอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าราคาไม่หลุดก็จะเห็นจังหวะของการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น ราคาน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบในรูปแบบของสามเหลี่ยม ที่แคบลงนะครับ เป็นกรอบสีเขียว แต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง เนี่ย แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำอาจจะเป็นลบมากขึ้น อาจจะเห็นการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อของราคาได้นะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ใครที่ซื้อทองคำเอาไว้ ตามคำแนะนำของ วาย แอล จี ในช่วงก่อนหน้าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ วาย แอล จี แนะนำให้ทยอยแบ่งขายบางส่วนก็ได้ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ถ้าไม่ผ่านแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยแนวโน้มและมุมมองในรูปแบบของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงจะเสียไป ราคาต้องผ่านต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นนะครับ หนึ่งแปดสามสี่ ก็เป็นต้านสำคัญเหมือนกัน เป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคม สิงหาแล้วก็กันยานะครับ ราคาขึ้นมาชนในส่วนของระดับดังกล่าว หลายครั้งไม่สามารถผ่านได้จึงเห็นการปรับฐานและก็การอ่อนตัวลงมา เข้าใกล้ในส่วนของ โซน หนึ่งพันหกร้อย ปลายๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้นๆนะครับทางนี้เนี่ยแนวโน้มและโมเมนตัมดังกล่าวนะครับทำให้ราคาทองคำยังคงอาจจะต้องระมัดระวังแรงขายเมื่อราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าสำหรับ นักลงทุนที่ดูจาก Gold Spot เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำเนี่ยวันพรุ่งนี้ในส่วนของตลาดฝั่งยุโรปแล้วก็ตลาดในฝั่งสหรัฐจะปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาสอีฟแล้วก็วันคริสต์มาสเดย์นะครับปริมาณการซื้อขายในตัวตลาดทองคำเนี่ยจะเริ่มเบาบางลงในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับดังนั้นปริมาณการซื้อขายที่เบาบางลงเนี่ยอาจจำเป็นที่จะต้องให้นักลงทุนวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับถ้าใครที่มี position หรือมีสถานะการลงทุนอยู่เยอะๆก็อาจจะต้องทยอยลดสถานะการลงทุนลงนะครับเนื่องจากราคา มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะซื้อใหม่เนี่ยอาจจะรอให้ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาใกล้แนวรับสำคัญในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้ได้มากที่สุดนะครับกลยุทธ์การลงทุนในลักษณะดังกล่าวน่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ สัปดาห์ นี้หากคิดเป็นราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเออแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทต่อบาททองคำต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับในส่วนของแนวรับ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำแล้วก็รับถัดไปถ้ายืนไม่อยู่นะครับประเมินไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เป็นระดับต่ำสุดของเดือนธันวาคมนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำนะครับ สำหรับตัว จี โอ แซด ยี่สิบ นะครับสามารถซื้อขายได้ตาม Gold Spot เลยนะครับเพราะว่า Gold ออนไลน์เนี่ยมีไม่ได้มีส่วนต่างกับตัว Gold Spot เลยนะครับดังนั้นเนี่ยสามารถซื้อขายแล้วก็เราแนะนำเปิดสถานะ short ให้ในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า Stop Loss หรือตัดขาดทุนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ยังคงเน้นการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบไปก่อนครับ ในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับฝั่งทองคำแท่งนะครับตอนนี้ YLG Bullion ก็ลดเงินวางประกันลงปกติแสนหนึ่งตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น สามารถซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้หนึ่งกิโลทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ได้สูงสุด เอ่อถึง หกสิบ บาทนะครับนอกจากนี้ YLG Bullion ก็มีโปรโมชั่นสำหรับการออมทองด้วยโดยเป็นลักษณะของการออมทองขั้นต่ำต่อวันวันละ หนึ่งร้อย บาทนะครับต่อเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นถ้าสนใจลงทุนทองคำกับ YLG Bullion หรือเทรดทองคำออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ YLG Bullion นะครับสามารถโทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 หรือจะทัก inbox ทักไลน์เข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่การตลาดมีการติดต่อกลับไปนะครับ จะได้ไม่เสียค่าโทรศัพท์ อ้าวสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ วาย แอล จี ซื้อเข้า สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ราคาเป็นเรียลไทม์ณปัจจุบันเลย แล้วก็ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ วาย แอล จี ซื้อเข้า สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ ขายออก สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ บาทต่อบาททองคำ ซื้อกับขายเนี่ยต่างกัน ยี่สิบ บาทสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องจับตาในค่ำคืนนี้นะครับ ในช่วง สองทุ่มครึ่งเนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวในฝั่งสหรัฐให้จับตาเลยนะครับ ตัวเลขที่สำคัญมากๆก็คือดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคล หรือ Core พี ซี อี ในช่วง สองทุ่มครึ่งของคืนนี้ จะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนมกราคม ต่อการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตนะครับ ต้องดูว่าเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐจะมีสัญญาณและทิศทางอย่างไรนะครับ นอกจากนี้ สองทุ่มครึ่งมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน รายได้ส่วนบุคคล และก็การใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับ รวมทั้งจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ สี่ทุ่มมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค แล้วก็การคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อจากมหาลัยมิชิแกนนะครับ ชุดตัวเลขดังกล่าวน่าจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำก่อนที่จะหยุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสอีฟและคริสต์มาสนะครับ ก็น่าจะมีจังหวะในการลงทุนสำหรับวันนี้ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีในการลงทุนแล้วก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ